โอ้ย สูคือออกมาหลายแท้ ให้กูถามสูแหน่ สูคือออกมาหลายแท้ ให้กูถามสูแหน่ เฮ็ดจั่งใดกูสิมีข้าวเลี้ยงสู ออกมาหลายปานนี้ อันว่ากูสิจับแม่สูเฮ็ดหมัน มันก็บ่ให้กูจับ ย้านหลาย ย้านสิเป็นสิตายหลาย ย้านไปหาหมอ ย้านหลาย ย้านเข็ม เฮ็ดจั่งใดได้ สูคือบ่ให้กูถูกจักสามตัวตรงแหน่ อย่างน้อยก็ลอตเตอรี่จักใบสองใบก็ยังดีดอกสูเอ้ย อยู่เรือนนี่เป็นสิบ อยู่ในท้องอีเฉาก๊วยกับอีน้ำว้าอีกจักโตกูยังบ่รู้เลย บักเจี๊ยบมึงสิเลี้ยงลูกมึงรับผิดชอบลูกมึงบ่ ฮะ มึงมีนมให้มันกินบ่นี่ มึงเบิ่งนับมื้อมันสิใหญ่ไปหน้า อยู่ไร่ก็อีกจักโตบาดนี้ อยู่ในท้องอีกจักโต สูก็จั่งแม่นเกิดมาให้กูเป็นขี้ข้ารับใช้สูคักแน่แท้บุ <laughs> โอ้ย กูละนายสูแรง <laughs>